โอ้ มาย ก็อด
ใครจะมีปัญหา
มีอะไรป่ะ
แม่งโคตรเซ็งเลย
พ่องตาย
แล้วแต่มึงแล้วกัน
พ่องตาย
ไอ้พวกเนี้ยเจริญยาก
นี่กี่ให้เสร็จ
ดูให้ดีก่อน
เจ้านี่กับว่าธรรมดาเนาะโคตรใหญ่เลย
โอเคด้วย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว ไม่ได้แดกกูหรอก ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ
Okay.
ไปกันเลยสิวะ ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว ก็ได้กูนึกว่าเจ๋ง
Okay. หูดีก่อน
ก็ได้
Boy, here I am, together again. We gonna have some fun. The tide is high, go into your eyes. We're gonna keep the sun. What is the truth? Can never feel blue. But you gotta be my macho, but you gonna be my macho. You like a steel, baby, it's so real.
ก็ได้
But you gotta be my macho. La la la, gonna be alright. La la la, love into the night. La la la, gonna be alright. La la, love into the night. La la,
Okay.
la, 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 Boy, here I am, forever again, to have a lot of fun. Now close your eyes, we can be in the time. This love will play and run.
ดูนะ
What is the truth? Can never feel blue. But you gotta be my macho, but you gotta be my macho. You like a steel, baby, it's so real. But you gotta be my macho. La la la, gonna be alright. La la la, love into the night. La la, gonna be alright. La la, love into the night. La la,
แม่งโคตรเซ็งเลย
ก็ได้
Okay.
Oh my god.
Okay.
ก็โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้สักเกือบเกือบกิโลนะครับ หรือไม่กี่กิโลนิดๆนะครับ สำหรับคืนนี้ก็ตามภาพที่ได้เห็นนะครับ พอมีการวางข่าย
เรื่องของกู
นะครับ การกินของปลาก็เริ่มเปลี่ยนไปทันทีนะครับ ก็คือมันเริ่มดึงยาก จากเมื่อคืนนี้ดึงที่ว่า meeting อ่ะ ดึงกันกระจุยกระจายเลยนะครับ
Oh my god.
คือปลามันก็ระแวงนะครับ ในการเข้ามาเรียกว่าเข้าหาดอ่ะ เข้าหาดเข้าแอ่งนะครับ โอเคครับ เอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้าดีกว่าครับ ว่าจะไปอ่างไหนคืนไหน แล้วก็จะครบ ห้าร้อย คลิป อีกไม่กี่คลิปแล้วนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ครับ